Yo ho, all
ในแต่ละปีมีตู้คอนเทนเนอร์หลายพันตู้ที่พลัดตกจากเรือบรรทุกสินค้าลงสู่ทะเล ใช่แล้ว ตัวเลขเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 1,500 ตู้ต่อปี แต่คำถามสำคัญคือเกิดอะไรขึ้นกับตู้เหล่านั้น บางตู้อาจบรรจุสินค้าอันตราย เช่น สารเคมีหรือน้ำมัน ซึ่งจำเป็นต้องกู้ขึ้นมาเพื่อป้องกันผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม แต่หากเป็นตู้ที่เต็มไปด้วยสินค้าทั่วไป เช่น รองเท้า ของเล่น หรือเสื้อผ้า การปล่อยให้มันจมลงสู่ก้นทะเลกลับกลายเป็นทางเลือกที่คุ้มค่ากว่า เพราะการกู้ตู้คอนเทนเนอร์แต่ละครั้งต้องใช้งบประมาณมหาศาล และยังเสี่ยงต่อความปลอดภัยของทีมงาน แต่สิ่งที่น่าตื่นเต้นกว่านั้นคือ บางครั้งตู้คอนเทนเนอร์ที่ตกน้ำไม่ได้จมหายไปทั้งหมด มันอาจลอยอยู่กลางทะเลเหมือนสมบัติปริศนาที่รอคอยคนโชคดีมาค้นพบ ลองจินตนาการว่า หากคุณเป็นชาวเรือหรือผู้ที่หลงใหลในการสำรวจทะเล จะรู้สึกอย่างไรเมื่อเจอตู้คอนเทนเนอร์ที่เต็มไปด้วยสินค้าลึกลับ ทั้งนี้แม้เรื่องราวเหล่านี้อาจดูเหมือนภาพยนตร์ผจญภัย แต่มันคือความจริงที่เกิดขึ้นในโลกของเรา ตู้คอนเทนเนอร์เหล่านี้ไม่เพียงสร้างความท้าทายแก่ระบบนิเวศใต้ทะเล แต่ยังเป็นแรงบันดาลใจให้หลายคนออกตามหาขุมทรัพย์ที่ซ่อนอยู่ในมหาสมุทร และคุณล่ะ หากคุณเจอมันคุณจะทำอย่างไร?